สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งหน้าแล้วก็เล่าเรื่องกัน ก็คือจะเป็นคลิปที่แบบสามารถเปลี่ยนช่องเราได้เลยก็ว่าได้ ตอนนี้เราลงครีมกันแดดไปแล้ว ต่อไปเราจะลงรองพื้นเลย ก็คือมันจะมีช่วงวัยหนึ่งที่แบบ เป็นวัยที่คิดอะไรทำอะไรไม่คิดเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็เป็นอย่างนั้น มันจะมีช่วงวัยหนึ่งที่แบบจี๊ดๆเลยตอนนั้น จี๊ดมาก ก็คือตอนอนุบาล คือแบบ เราเคยตามจีบคนคนหนึ่งอยู่ ไม่เอาเรื่องนี้ดีกว่า เอาเรื่อง นี่เรื่องนี้ละเด็ด หลอกเพื่อนว่าแบบมีนางฟ้าในตัว 6 ธาตุ คือแบบเพื่อนคนนั้น อักษรย่อหอหีบ หนาไปปะ ไม่เป็นไรหรอก อักษรย่อหอหีบ ก็คือเราหลอกนางว่าให้ท่องนะโม3จบ แล้วก็คือนางธาตุจะออกมา คือแบบตอนอนุบาลมันเป็นตอนที่มันโจโบะอะเนาะ มันแบบฟีลเด็กน้อย เด็กเล็กอะ เพื่อนก็ท่องไป แล้วก็เราก็ถามเพื่อนว่าอยากได้ธาตุอะไร เพื่อนก็บอกธาตุลม ธาตุลมก่อนอย่างแรก ธาตุลม ตอนนั้นคือแบบมโนว่าธาตุลมใจดี ก็คือแบบสวัสดีจ้าหนู คือจะบ้าตาย จะบ้าตาย กับตัวเองตอนอนุบาล ก็คือแบบหน้าหนาไปไหม ไม่หรอก พอดีละ ก็คือแต่ไม่ต้องลงอ๋ออันนั้นก็จะเป็นแบบหนูจ้ามีอะไรเรียกทำไม อะไรประมาณเนี้ย ก็พูดพูดไป แล้วก็วิธีกลับก็คือนะโมสามจบเหมือนเดิม แล้วเพื่อนก็ท่องแล้วดิฉันก็เปลี่ยนร่าง แบบรู้อยู่แล้วนะว่า ตัวเองเป็นธาตุลมนั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนร่างมาเป็นเพื่อน หลอกมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงอนุบาล3 พอถึงป.1 ก็ยังมาบ้านกันอยู่ แต่ก็คุยเรื่องนี้ แล้วก็ถามว่า เธอไม่เชื่อเลยเหรอที่แบบ เธอเชื่อด้วยเหรอที่เราบอกว่าเราเป็นนางฟ้า ฉันบอกว่าเชื่อ แต่ตอนนี้ไม่เชื่อแล้ว เพราะป.1 แต่ป.1 ก็ยังซ่าๆอยู่ คือแบบมันจะเป็นช่วงวัยที่ซ่ามากเลยตอนอนุบาล แล้วก็คลิปเดียว2เรื่อง หรืออาจจะหลายเรื่องกว่านั้นไม่รู้ เพราะเราแต่งหน้านาน เป็นคนแต่งหน้านาน เงียบเฉยเลย แล้วตอนนี้ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้ชาย นามสม ขึ้นต้น อักษรย่อ อักษรย่อ สอเสือ สก สก ดิฉันชอบเขาตั้งแต่อนุบาล1จนถึงอนุบาล3แล้วก็เลิกชอบ แล้วก็จะมีเพื่อนคนนึง นามสมมุติอีกแล้ว อักษรย่อบอใบไม้ คนนี้ฝันร้ายฉันเลย เพราะว่าชอบเข้าไปเล่นกับสกแบบบ่อยมาก เล่นแบบบ่อยมาก ฉันหึง เด็กอนุบาลหึงเพื่อน แล้วก็มันจะมีตอนหนึ่งที่อนุบาล3มาตอนนั้นอะมันรู้ว่าเขาไม่ได้ชอบเรา แต่เขาชอบอีก แต่เขาชอบคนที่ชื่อบอใบไม้ ก็คือตอนนี้เลิกคบเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะ ก็คือมันจะมีตอนหนึ่งที่ครูบอก I love แล้วก็ชี้ไปที่เพื่อนที่ชอบ หรือว่าเพื่อนที่สนิทอะไรงี้ ก็ชี้ไปที่สก มีผู้หญิงหลายคน <coughs> ชี้ไปที่สก แต่ว่าสกเลือก ใช่ค่ะ บอใบไม้ คือแบบ ครั้งนั้นเป็นครั้งที่แบบฉันเกลียดบอใบไม้มาก ความรักวัยอนุบาลน่ะเนาะ แล้วตอนนี้คือเราอยู่ป.4 ก็คือแบบเป็น เรื่องที่ โบเบะมากๆ จริงอะ คือ แล้วก็เพื่อนชื่อ เพื่อนหอหีบอะชอบมาเล่นที่บ้าน แล้วทีเนี้ย คนละเรื่องกับเมื่อกี้นะ ฉันก็พามา อ่ะ แล้วพอเล่นๆกันแล้วก็มันจะมีตอนหนึ่งที่เพื่อนใส่ชุดเนซึโกะมาบ้านฉัน แล้วทีเนี้ย นางก็งอน แต่ยังไม่กลับบ้านนะ คุยกันก็ ฉันก็เล่นๆถ่ายคลิปไปคนเดียว คลิปใน YouTube เนี่ยแหละ อ่าฮะแล้วก็ เหมือนแบบ ไม่มันคนละวันกันแต่ว่าอันนั้นนางคุยกับพี่ แล้วทีนี้ฉันนึกว่าแบบ คุยกับ พัดลมคุยแฟน อะไรงี้ แล้วทีนี้ฉันก็ถาม เป็นอะไรหอหีบ ก็ไม่คุยด้วยนะไม่มองหน้าไม่มองหน้าเลยก็คุยไป ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่าย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับดาราดังเนซึโกะนะคะ หันกล้องไปที่นางนาง พิมพ์อย่างเดียว คือนางไม่คุยกับฉันเลย ตอนนั้นก็เอะใจแหละงอนแน่ๆงอนแน่ๆงอนฉันแน่ๆอ่าฮะก็ตามนั้นไปก่อนขนตาไม่ปัดนะ เพราะว่าเป็นคนที่ปัดขนตาแล้วเลอะใต้ตาตลอดเลย แล้วทีนี้อุ๊ย dolly eye ก่อน ว้าย ลิป ยังไงต่อ <laughs> แล้วทีนี้คุณหอหีบก็ ฉันก็ถามว่าเป็นอะไรงอนเราหรือเปล่า อ่ะโอะ แล้วทีนี้ พี่ แฟนก็บอกว่าคุยกับพี่ชาย ฉันก็พูดไปว่าคุยกับแฟนหรือเปล่าอะไรงี้ฉันก็บอกว่าไม่คุยกับพี่ชายแต่บอกเสียงแบบไม่คุยกับพี่ชายอะไรงี้ ฉันก็แบบ เราเป็นไรอ่ะงอนเราปะเนี่ย อะไรงี้ อ่ะก็ถามไป จนได้คำตอบว่า คุยกับพี่เฉยๆอันที่นางไม่คุยด้วยนี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า นางก็งอนอยู่แหละแอบงอน แอบงอนเล็กๆอะไรงี้โอ้เปลี่ยนท่านั่งรอบที่ร้าน คือเล่ามาหลายเรื่องแล้วนะ แต่ตอนเนี้ย ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย คนอื่นที่เขามีแบบบัตรก็ปัดแก้มแก้มแล้วก็ทาตาทาตาแล้วก็เอามาทาเป็นลิปได้เลยอ่ะคือดีมากเลยอยากมีบัตรแบบเขาบ้างอะแต่ว่าเราไม่มี ช็อตนี้ก็จะเงียบหน่อยนะเพราะว่าเราต้องตั้งใจกิน ได้อยู่ แค่นี้พอ มันไม่ตรง ได้คอนเทนต์มาจากช่อง ต๊อกต๊อก ช่อง ที่พี่เขาชอบแต่งหน้าแล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยหรือไม่ก็เช็ดหน้า ทุกคนก็อาจจะรู้จัก แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จัก อุ๊ย แป๊บนึงนะเราอาจจะขยับเยอะหน่อย แล้วก็ปัดแก้มเราไม่ต้องจุ่มเพราะว่าเดี๋ยวแก้มมันแดงเกินไป ไม่เล่าเรื่องแหละเริ่มคุยเรื่องขั้นตอนการแต่งหน้าละ แค่นี้พอเดี๋ยวคลิปนาน10 นาทีแล้วเนี่ย ตักกะตัก ตอนนี้คือฉันอยู่ไม่นิ่งเลย เป็นอะไร เอาสีนี้แล้วกันสีโปรด นี่ เบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์05อุ๊ยเลอะฟัน เสร็จละ วายมา ไวตรงไหน21 นาทีแล้วเนี่ย จะ โอเค โอ้โหผมยุ่งมาก คือมามัดผมกันต่อ ก็อยากปล่อยผมอยู่นะแต่ไม่เอาอะ เนี่ย12 นาทีแหละอย่างไวอะ เนอะไวเหรอ บ๊ายบาย